ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญ
จังหวัดสระแก้วจัดทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่วัดเหล่าอ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยโดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีจังหวัดสระแก้วจึงร่วมกับคณะสงฆ์และภาคส่วนต่างๆจัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยสนับสนุนและส่งเสริมพระภิกษุและสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระปริยัติธรรมและพระธรรมวินัยโดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในปีนี้เป็นเงินจำนวนกว่า สามแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะอนุโมทนา
ปริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเป